อืมแม่เปียกหมดแล้ว แม่เปียก แม่เปียกหมดแล้ว อ่า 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 น้ำลาย อ่า อ่าอืม อืมว้าย เต็มหน้าแม่ว่ะ เอ้ยขี้กาก ขี้กาก เอ้ยเนี่ยไม่เอาแล้วขี้กากเต็มหน้าแม่เลย โอ้โอ้ มันจะไม่หาแล้วนะ ขี้กากเอ็ม ไม่เอาแล้ว มันเปียกหมดแล้วอ่ะ มัน ไม่หาแล้ว ฮะ มันไม่หาแล้วมันไม่หาแล้วมันไม่หาแล้ว พอแล้ว อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ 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 อันไม่ โอ้ยพอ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 แล้ว พอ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  พอ พอได้แล้ว พอได้แล้วเลอะหมดแล้ว เปียกหมดแล้ว พอแล้วนะ พอยัง พอแล้วนะ พอแล้วนะ พอแล้วนะพอแล้วนะโอ้ดีกันดีกันนอนนอนนอน จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เด็กไม่ยอมดูอุ๊ยอุ๊ยใครอะ นะคุณ ใครงงแงวะ ไม่ยอมเหรอไม่ยอมแม่เหรอ เออเอ้ยใครอะอะใครอะ ใครวะเออเฮ้ ฮ่า ฮ่า ฮ่าอีกแล้วเออเออ